ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ราคาฟุตบอลแปลกค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด เก้า คู่นะครับ ก็มีทั้งหมด เก้า คู่นะครับ ก็คู่แรกเตะ สามทุ่มนะครับ อยู่ในเซเรียบีอิตาลีนะครับ ก็ให้ลองโบโลญญาไปที่หน้าปอปานะครับ แล้วก็ลาลิก้าเตะเวลา หกทุ่มครึ่งมี สอง คู่นะครับ ก็ให้ลองบาเลนเซียที่ราคาครึ่งลูกนะครับ น้ำตรงนี้นะครับมันเป็นน้ำของบอลต่อนะครับ ซึ่งผมเลือกราคามาเนาะ บางท่านถ้าอยู่โต๊ะพับเนี่ย ราคามันอาจจะน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากหน้าบอร์ดนะครับ ลองบาเลนเซียครึ่งลูกนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ย ต่อมายอก้านะครับ ที่หน้าเสมอ แปดสาม นะครับ ในลีกเอิงฝรั่งเศสมี สอง คู่นะครับ ก็คือคู่ สามทุ่มนะครับ ให้ลองลอริยองที่หน้าปอปานะครับ แล้วก็ ห้าทุ่มสิบห้านาทีให้ลองเม็ดที่หน้าปอปานะครับ เซกุนด้าสเปนสองนะครับ มี สอง คู่ คู่ สองทุ่มเนี่ย ให้กัดฟันอยู่ลาสพามัดที่หน้าปอปา น้ำแค่เจ็ดนะครับ อยู่หน้าปอปาน้ำแค่เจ็ด เพราะราคาจริงๆเนี่ยลาสพามัดมันต่อแพงถึงครึ่งลูกนะ คู่นี้แต่ว่า ถ้าท่านไหนมีหน้าบอร์ดก็จะอยู่ที่ปอได้เจ็ดนะครับ สี่ทุ่มสิบห้านะครับ ให้ลองเชวต้านะครับ ที่ราคาปอปานะครับ อย่าลืมนะ ราคาตรงนี้มันเป็นราคาของบอลต่อนะครับ เวลาเราอยู่บอลรองเนี่ยไม่ได้ได้น้ำตรงนี้นะ แต่ได้ลูกตรงนี้แหละนะครับ แต่น้ำมันอาจจะเป็นอะไรก็ว่าไปเนาะ ในบุนเดสลีกาต้องบอกว่าอันตรายนะ ตามในคลิปคลิปหลักที่ผมบรรยายไว้นะครับ อ่า มันอันตรายแต่ว่ามัน มันก็ยังมีแนวโน้มไปทางบอลรองอะนะครับ ก็อยู่อยู่บอลรองทั้งสองตัวนะครับ สามทุ่มครึ่งเนี่ยอยู่ซังเปาลีครับ ขออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็คู่ตีหนึ่งครึ่งก็ขออยู่ไมล์ที่ราคาครึ่งควบลูกเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้บอลน่ากลัวนะ <laughs> อย่าลืมนะ แต่ว่าในจุดหลักๆเนี่ย อย่างที่บรรยายในคลิปอะห้าตัวแรกเนี่ย ก็ถือว่า ตรงนี้โอเคนะครับ ถัดมาเป็นสองตัวอันตรายเหมือนกัน แต่ก็ยังโอเค แต่ที่สุ่มเสี่ยงมากก็คือในศึกบุนเดสลีกานะครับ แต่ว่าก็ให้ดูไว้เป็นฟุตบอลราคาแปลกแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนผลเมื่อวานนี้นะครับ ผลเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าบอลต่อทำงานนะครับ บอลต่ออ่าบอลราคาแปลกทำงานนะครับ แมนยูรอดตายได้นะครับ เสมอ สองสอง นะครับ คิโลนาเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ กลัดบักเอาชนะไป สามหนึ่ง นะครับชโวนะครับ ก็พลิกล็อกเอาชนะ หนึ่งศูนย์ เอมโปลีครับ เหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนนะครับ แต่อยู่ๆยิงเฉยนะครับ เอาชนะไปได้เฉยครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ มันโตว่าก็เฉือนชนะ หนึ่ง ศูนย์ เลจจาน่าเสมอได้ครึ่งหนึ่งครับ วินครึ่งเนาะ เออีบานะครับพลิกกลับมาชนะสามประตูต่อสองนะครับ แล้วก็ อูเอสกาเนี่ยผมอยู่ที่หน้าเสมอ เจ็ดหนึ่ง นะก็เลยเสมอครับไม่ได้แต่ถ้าท่านไหนอยู่หน้าปอก็จะหูแหว่งนะครับนะ ส่วนคู่มาลาก้าเนี่ยจริงๆผมสรุปผลไปว่ามาลาก้าชนะด้วยซ้ำนะ สุดท้ายไอ้มาลาก้าเนี่ยมันมันยิงมาโดนโคโดบ้ายิงเหมือนแมนยูยิงเลยนาทีเก้าสิบบวกบวกนะครับก็เลยหูแหว่งไปนะครับนี่คือผลราคาแปดสิบคู่เมื่อวานนี้นะครับส่วนวันนี้มีแค่เก้าคู่นะมีแค่เก้าคู่จริงๆอ่ะมีแค่ห้าคู่แรกท่องไว้ครับ <laughs> นะอ่ะลองดูครับเผื่อเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับก็สามารถไปฟังคลิปเต็มได้ที่หน้าช่องเลยนะครับคลิปเต็มก็ประมาณโอ้หลายนาทีครับนะหลายนาทีเพราะว่ามันเก้าคู่เนาะ ก็ไปเลือกฟังได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ